โอเว โอเควัยรุ่น ก็อยู่กับพี่ ONAMO เช่นเดิมนะครับ วันนี้ก็ไม่ต้องตกใจว่าทำไมพี่ ONAMO มาหล่อจัง วันนี้ผมจะมาสุ่มชุดนี่เลยแฮกเกตพี่เอกแฮกเกอร์ มาครับผมจะเอาชุดพี่เอกแฮกเกอร์เนี่ยมายิงหัวแบบแฮกเกอร์นะครับ มาไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะ ร่วง แดง
And you look like a star, let me know your name.
หลับ
I hope you ain't down, cause you seeing change.
หลับแน่เอา ออกขวามาหลับแน่
Cause I know you finna switch when it starts raining. If your heart ain't never broke, you don't know what pain is.
หลับ หลับ
That shit could fuck you up, drive you insane.
ไปไหนละไปไหนละไปไหนละ
And I think I see the gold, I need big rings.
ร่วง ร่วง ร่วงอุ๊ยน่าโดนมาก
And I've been having dreams, I can see the fame different.
เมื่อกี้ไม่โดนจู่หัวได้ไง อ่ะ
But I know that when I get it, I'ma be the same nigga. And they don't know a star going hard like this.
โล
And yeah, I'm going hard, tell my wrist a light strip.
ถือว่าเจ็บ ศูนย์ น่าจะเจ็บ ศูนย์นะครับ คุณดู
I'm giving them my all, yeah, every night shift.
หัวที่ ห้า
Girl, I see your heart even in the light drip.
โยกขวา
This life can't respond, so I made the right pick. And all of these options, don't know what I'll pick. So I'm so damn hard, girl, you off of them licks.
โอ้ โห
Tryna be something you not.
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ที่อาจจะทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้เด็กๆน้องๆหนูๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่
โอเคชุดนี้มันเหมือนพี่เอกเหรอวะเหมือนพี่ ONAMO หรือเปล่าพี่ ONAMO ก็หล่อเหมือนพี่เอกนะพี่โออ่างเหมือนกันน่ะ น้องๆหนูๆว่าไงคือชุดเนี้ยมันก็นานแล้วนะครับเหลือเวลา7วันสุดท้ายผมจะมาสุ่มให้คุณดูนะครับว่ามันจะหมดกี่เพชรเผื่อใครเป็น FC พี่เอกนะ วันนี้มันมีกี่อย่างว่าชุด1รถ2แล้วก็อันนี้3แล้วก็ฟาร์มัส4เอาง่ายๆผมจะเอาแค่ชุดนะครับชุดเนี่ยมันต้องการอยู่ที่219เพโทเค็นนะครับผมมีอยู่8เพชรเอ้ย8โทเค็นแล้วผมมีเพชรอยู่ที่ 57,954 เพชรมาลุ้นกันว่าผมจะหมดกี่เพชรอ่ะอย่ารีรออย่ารอรี อย่า แค่ยึกใส่เฉยๆหรอกคนดูอย่าลืมกดไลค์และคอมเมนต์มานะครับว่าหมดกี่เพชรอ่ะครั้งแรกเริ่มคนเป็นดวงดีอะเนาะทีแรกออกเลย โคตรดวงดี ลูกรัก GM ไม่เคยเกลือ อ๋อรอบแรกบอมรถไงคือรถไงคือรถไงคือรถมันก็เท่อะ โคตรเท่อะพี่ดวงดีไหมถ้าดวงดีกดไลค์ด้วยนะแล้วก็เม้นบอกพี่อดอะ โอ้ย โอ้ย ตกใจหมดเลยอ่ะนึกว่าได้2อันเลยอ่ะมีอันที่3หรือเปล่าโอเคโอเคได้มา15โทเค็นด้วยได้รถมา1คันคุ้มแล้วคือหมด105เพชรได้รถมา1คันโอ้คุ้มคุ้มคุ้มอย่างนี้ก็ไปต่อครับก็ไม่ใช่ละแปลกๆละ GM จะหิวตังไปถึงไหนครับถ้ากดทีเดียวออกให้มันไม่ได้เลยหรอทำไมต้องล็อกเลิกลักด้วยนะจะล็อกทำไมอ่ะ ดูดิครับโอ้ เกลือนโอ้ดูดิครับบนดูมันล็อกเกินน่ะโอ้ดูดิเฮ้ย โอ้ โอ้หาแม่ก่อน ฮัลโหลแม่ พาไปหาหมอนะช่วงเนี้ยเหมือนจะเป็นโรคไตอ่ะเค็มจัดเลย โอ้เกลือเกินอ่ะครับไปต่อ โอ้ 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 โอ้โอ้ยโทเค็นเดียวสวยครบแล้วคนดู สุดท้ายเราก็ได้ชุดนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะทำการแลกเลยนะสุดท้ายก็หมดกี่เพชร ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเท่านั้นแหละนะครับขออนุญาตกดแลกเลยนะ อ่ะ โอ้โห ชุดนี้แม่งเท่ว่ะ สวมใส่เลยเย็ดตาแดงแจ๋เลยว่ะ ถือปืนแดงได้ดีกว่าวะ ยีดเข้าจัดเลยคนดูปะ มาครับผมจะเอาชุดพี่เอกแฮกเกอร์เนี่ยมายิงหัวแบบแฮกเกอร์นะครับ มาไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะนี่ผมก็เล่น 4-1 นะครับท่านผู้ชมฝากกดไลค์เป็นกำลังใจพี่ONAMOด้วยนะครับเหมือนจะเจอของแข็งอ่ะ แดง
Yeah.
ล่วง ล่วงหรือเปล่า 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 อุ้ยยืนรอนะยืนรอนะ
I had to adjust what I'm on,
ยืนรอนะ
just so I can fit in the all step.
ดาว หนึ่ง
And no, it ain't 5 in the morning, but girl, I've been tired of the nonsense.
สามหัวออก ดาวสอง
And I can't describe what I'm on, cause no, they ain't see what I'm on yet.
เฮ้ยเหมือนตัวนึงด้านหลังครับ
But yeah, they'll see me ballin' if I just put my all in.
ยกขวามา ดูครับดูออกขวามาก่อน
And I ain't really got the time
แดง
to buy these other niggas' styles.
ล่วง เหลือตัวท้ายครับผู้ดู พี่แฮกเกอร์ ยิงแบบแฮกเกอร์เฮ้ยโอ้โห โหดจัดชุดนี้ โอ้ โห
I ain't never been a hating type. Baby, love me on sight. And yeah, she know I can't stay tonight.
แดงครับ ดาวครับ
Laughing Henny on ice. And yeah, we really getting faded, right?
ดาวครับคนดู
Yeah, girl, I'm tryna feel nice. And all this music I'm taking flight.
ดาวครับคนดู
Yeah, everything feel right. I ain't really in the popping off, and bragging ain't my type.
แดง เฮ้ยเขาง่วงเหรอ
Finna put them bands in my parking lot, and my brother shoot, they don't fight.
ง่วงเหรอ หลับ อุ้ยผมโดน
So we don't really sit and just talk a lot. Don't think I had an off night. She see me starting that parking lot. I think she like the off-white.
พี่เอก แฮกโปร
And I really don't say a lot.
ไม่ น่าจะใช่แฮกเกอร์ แล้วนะโปรเลย
They heard and know what I did. Can't wait until a nigga drop the top.
โอ้โหโดนว่ะ
Thinking about how I live. And I can make your name popular, but I ain't giving out drip.
ดับ
And yeah, I'm focused on popping off.
หลับนะหลับนะคนดูหลับนะหลับนะ
You know I'm just trying to win. If I keep on going retarded,
เอาดีๆคนดู
I'll put on for where I started. Cause I know they all wanna see me ballin'.
หลับ
I gotta work hard, ain't no bargains. Think that I'm wildin', I really been jogging.
หลับนะหลับนะ
Man, I need some ice, ain't toboggan.
หลับนะน้องหลับนะ
She do it all, so she know that I'm all in.
หลับนะ
So she know that I'm all in.
หลับ นะ
Touch that cash so fast, I just kept moving when it got bad.
อุ้ยคนนั้น ออกเกมหนีเลย
You can't steal my fashion, you wouldn't know what I did for this bag.
เฮ้ย
I ran it up, now I'm laughing. It ain't a question to chase this cash.
โป
The snake shit bound to happen, cause I know I'm about to be in my bag.
น้องข้ามร้องโปไปเนี่ย
Up in my bag, yeah.
อุ้ย
Chasing a bag, yeah.
โอ้ย โดนว่ะ
I gotta cut all my bad habits. Boy, you sauce with the fashion.
โดนว่ะคนดูโดนว่ะ
They put together like a magnet.
ออกเกมเลยคนเนี้ย
And I keep it moving, girl, what you doing?
เฮ้ยออกเกมหนีเลยเหรอวะ
And you said you bad at it.
โอ้โดนนำ
They know I ain't losing, cause I keep it moving and I got a bag out it.
1-3 ว่ะโดนตามมาแล้วโดนตามมา แล้วของ ข้ามมันก็โหดอยู่นะ
Hop in a foreign, I'm taking a flight.
ทำไปเล่นไปน้อง
Said I ain't never been a hating type.
เอาเรื่องอยู่อะ
Yeah, you gotta pay tonight if you really tryna stay tonight.
ล่วง อู้ไอคนนี้มันไม่ได้ออกนี่ หว่ามัน
Yeah, ball in the rain tonight, jump the stars in the rain tonight.
อุ้ยออก เกมหนีเลย
Yeah.
อุ้ยดาว
I ain't never been a hating type. Baby, let me on sight. And yes, you know I can't stay tonight, but I put Henny on ice.
เฮ้ย
And yeah, we really getting faded right.
เอา
Yeah, girl, I'm tryna feel nice.
ออกเลย อ่ะ
And all this music, I'm taking flight.
ดูดิ
Yeah, everything feel right. I ain't really into popping off, cause begging ain't my type.
อุ้ยออกเลยออก เลย
Finna put a Benz in my parking lot, and my brother shoot it on fight. So we don't really sit and just talk a lot.
เขาออก เกมเลยอ่ะครับคน ดู
Don't think I had a off night. She see me starting that parking lot, I think she like the off-white.
ดูดิ
And no, I really don't say a lot.
ออก เกมเลยอ่ะ
They heard and know what I back.
เอาผมยิงไม่โดนเลย เอา
Raining, I know I'm laughing.
ชิบหายแล้ว
It ain't a question to chase this cash. Huh? This snake shit bound to happen, cause I know I'm about to be in my bag.
ดาว ดาว
Up in my bag, yeah. Chasing a bag, yeah.
เฮ้ยมันเข้ามาแล้วว่ะ
I got to cut on my bad habits. Boy, you sauce with the fashion.
มันไปเปิดโปรมาปะเนี่ย
It put together like some mathematics. And I keep it moving, girl, what you doing?
อุ้ยมันมา
And you said you
เฮ้ยคนดูมันเข้ามา เหมือนมันไปเปิดโปรมาเลยอะหรือว่ามันไปเปิดโปรมาชิบ
Hop in a foreign, I'm taking a flight.
หายแล้ว แม่งกด ออกเกมกันหมดแล้วนะตอนแรกคุณดูเห็น
Said I ain't never been a hating type.
ไหม
Yeah, you gotta pay tonight if you really tryna stay tonight.
เฮ้ย มันมาว่ะมัน เหลือหนึ่งหนึ่งกับผมว่ะ
Yeah, ball in the rain tonight, jump the stars in the rain tonight.
มันเหลือหนึ่งหนึ่ง กับผมว่ะ โอ้โหหลับโปรอะไรเนี่ย
Yeah.
หลับ
I ain't never been a hating type. Baby, let me on sight. And yes, you know I can't stay tonight, but I put Henny on ice.
โอ้โห ออกเกมเลยคนนี้
And yeah, we really getting faded right.
โอ้
Yeah, girl, I'm tryna feel nice. And all this music, I'm taking flight.
โห
Yeah, everything feel right. I ain't really into popping off, cause begging ain't my type.
เดี๋ยวผมจะไปเคลียร์ตอน นั้นก่อนเดี๋ยวผมจะไม่ได้เก็บสี
Finna put a Benz in my parking lot, and my brother shoot, they don't fight.
เด้อแดงเถือก แดงเถือก
So we don't really sit and just talk a lot.
กดออกเกมหรอ
Don't think I had a off night.
อยากโดนไหม ล่ะ
She see me starting that parking lot, I think she like the off-white.
อยากโดนไหม ล่ะ ของจริง
And no, I really don't say a lot.
ของจริงเล่นไง
They heard and know what I
นี่ไงของจริงกันนี่ โอ้โห ถ้าใครอยากได้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ 1,000 ไลค์ยัง เฮ้ยมันเชิญมา ฮัลโหลครับว่าไงน้องว่าไงครับมีอะไรหรือเปล่าครับน้องชาย
ไม่มีอะไรอ่ะพี่
เมื่อกี้พี่โหดไปน้องพี่ใส่ชุดนี้เล่นน่ะเหมือนโปเลยอะเฮ้ยเอ็งเป็นไอ อายุโอเคเหรอ
ไม่ใช่ครับพี่ไม่ใช่โอเคครับ
ตัวปลอมเหรอ
ใช่ครับ
1-1กับพี่ไหมล่ะ
ไม่อะไรครับพี่
ได้ Are you okay ตัวปลอม vs ONAMO มาเมื่อกี้เขาไม่กดออกเกมหนีนะเมื่อกี้ ใจเขาได้ว่ะใจเขาได้ว่ะ ขออนุญาตให้เม็ดเดียวขออนุญาตให้เม็ดเดียวขออนุญาตให้เม็ดเดียว ขออนุญาตให้เม็ดเดียว ร่วง
And you look like a star, let me know your name. I hope you ain't down, cause you seeing change.
โอ้ Are you okay
Cause I know you finna phase when it starts raining.
ตัวปลอม
If your heart ain't never broke, you don't know what pain is.
ร่วง โยกซ้าย
That shit could fuck you up, drive you insane.
ไหล ขวา
And I think I see the gold, I need big rings.
อุ้ย
And I've been having dreams, I can see the fame different.
ผมจะโดน
But I know that when I get it, I'ma be the same nigga.
แดง แดง
And they don't know a star going hard like this. And yeah, I'm going hard, tell my wrist a light strip.
แดง
I'm giving them all, yeah, every night shift. Girl, I see your heart even in the light drip. This light can't respond, so I made the right pick. And all of these options don't know about picks.
หลับ
Swerving so damn hard, girl, you off in them licks.
หลับแน่เอา ออกขวามาหลับ
Tryna be something you not, easy way to get hit.
แน่ หลับ
And yes, my bad if I did you wrong once.
หลับ
And you know I talk, girl, I'm talking all funds. Finna put it in the stash,
มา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 
We still gon' get the cash, even though you want one.
ร่วง
He talking crazy and hater don't
ไปแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้วร่วงร่วงร่วงอุ้ยน่าโดนมากเมื่อกี้ไม่โดนจุ่มได้ไงอ่ะ
Man, I really think I'm chosen. They wonder how you did that. They really say Slim always do you blow up. And now in every song you can hear I'm changing.
70นะ
My city
หัวที่ห้า
Everyone see this wave, hold on it. A lot of sauce and they tryna hold on it. Ain't give them all, but I know they still want it. Before this, I was going through the motions.
หัวที่ห้า
Now I'm going hard, man, I'm tryna stay focused.
หัวที่ห้า
I was styling. You ain't really seen nothing, little darling.
ผมแบ่งเหมือนกันวะ
I'm unique, baby,
ผมก็แบ่งมาคนดูผมก็แบ่งมา
Spit this, now the money
มันมีโดนด้วยเหรอครับ
I had it in me if I'm being honest. These haters keep talking.
ไฮไลท์มีโดนเหรอวะฮัลโหล
Me and fuck niggas got nothing in common.
ทีม
And I
ยกขวา
if he push, I might drop him. You can't make it, oh why not? Said he hating, oh my God. Said he switching, oh right off. To the top, yeah, hold right on. Sometimes in life they ain't no right options. But through
หูแดง
always gotta keep walking. Life ain't just about the dollar bills and gold bottles. But that don't mean don't live it like there's no tomorrow. You look like a star, let me know your name. I hope you ain't down cause you seeing change. Cause I know you finna switch when it starts raining. If your heart ain't never broke, you don't know what pain is.
แดง
That shit could fuck you up, drive you insane.
แดง แดง
And I think I see the gold on these big rings.
แดง
And I've been having dreams I can see the fame different.
70 ไหมก็ดู ต้อง 7แล้วแหละตอนเนี้ย
But I know that when I get it, I'ma be the same nigga.
ต้อง 70แล้ว แหละ
And they don't know a star going hard like this.
70
And yeah, I'm going hard till my wrist a
เขาอาจจะล้อผมโปรก็ได้นะ เราไปดู react เขาหน่อยเราไปฟัง react เขาหน่อยวะฮัลโหลน้องฮัลโหลครับ
อะไรนะ
พี่โหดไหมน้องพี่คมป่ะพี่คมป่ะชุดพี่เอกแฮกเกอร์อ่ะเงียบเลยเหรอน่ากลัวมันแต่งตัวโหดแล้วเมื่อกี้น่าจะโหดอ่ะไม่สู้ชุดนั้นน่ะชุด RUOK ไม่สู้หรอกชุดเมื่อกี้ชุดพี่ปื้ม RUOK ไม่เอาต้องสรุปชุดนี้นะครับโคตรโหดเลยนะยิงชุด RUOK ตัวปลอมไป 7-0 ยิงจนน้องๆหนูๆออกจากเกมใครอยากได้ชุดนี้ก็อย่าลืมไปตามกันนะครับผมโอเคโอ้โหเทไปเทไปไลค์ครบยังถ้าไลค์ครบเราเปิดต้องค่าเลยนะครบยังครบยังเปิดแล้วนะเปิดแล้วนะหลุดปิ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 ดไว้เจอกันนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าไว้เจอกันคลิปหน้าเอ้ย part หน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย